เป็นผัดวุ้นเส้นจ้ะ ใส่ทุกอย่างที่เรามี แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ก็พาเข้าครัวเด้อจ้ะ พามาเฮ็ดอาหารง่ายๆ ก็จะเป็น มื้อนี้จะเป็นหมูผัดวุ้นเส้นเด้อจ้ะ ผัดตามของที่มันมีเด้อ อันนี้คือว่า อันนี้หมูหมักเลยจ้ะ แล้วก็มีพริกหวาน ปาปริกาเนาะ แดงเขียวเหลือง ก็มีวุ้นเส้น หอมหัวใหญ่ ต้นหอม แครอทจ้ะ ก็จะเป็นอาหารง่ายๆอะจ้ะ แต่ว่ารับรองอร่อยจริงจ้ะ บัดนี้สิพาไปตั้งกระทะเด้อจ้ะ แล้วก็สิผัด ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ สิบ่าย 3 แล้ว เดี๋ยวพ่อบ้านก็เลิกงานมาก็ได้กินข้าวพอดีจ้ะ โอเคจ้ะ เราก็จะมาเริ่มผัดเลยเด้อจ้ะ บัดนี้ของมันเยอะหน่อย ก็เลยจะใช้กระทะพันปีซะหน่อยเนาะจ้ะ หอมหัวใหญ่ลงไปก่อน ของสุกยาก ที่จริงก็น่าสิใส่ลงไปเลยแต่แรกหรอก แครอทเลยนะ แครอทลงไปเลย เพราะว่าพวกนี้มันสุกยากอีหลีเด้อจ้ะ ส่วนพริกสามสี เราก็จะใส่ทีหลัง ปรุงรสปุ๊บ เราก็สิใส่วุ้นเส้นลงไปก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ต้องใส่กระเทียมก็ได้จ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่ผัดนี่ก็หอมเต็มที่ละ โอเค แครอทนี่ก็สักพักนึงจ้ะ โอเคแล้วจ้ะ ก็คงประมาณนี้แหละจ้ะ ใส่หมูที่เฮาหมักไว้ลงไป หมูที่หมักไว้นี่เด้อจ้ะ นิ่ม เอาครึ่งต่อครึ่งเนาะ เหลือนี่ก็เก็บไว้ใช้งานอื่นได้ ข่อยว่าท่านอยากโคเล่มันจ้ะ ตอนนี้หมูบ่ทันสุกดีแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะมาปรุงรสไปก่อน ซีอิ๊วขาวจ้ะ สิบ่ปรุงอีหยังมากมายเด้อจ้ะ น้ำตาล อายิโนโมโตะนิดหน่อยก็พอ นี่อายิโนโมโตะ ใส่พริกไทยดีไหม เอาไปใส่ ตอนนี้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย แกจะใส่แม็กกี้เข้าไปนำด้วยจ้ะ โอเค พอมีกลิ่นหอม โอ้โห ใส่แม็กกี้เข้าไป กินคนละเรื่องเลยเด้อ คิดว่าได้ที่แล้วจ้ะ เอาพริกสามสีลง พอ เอาพอกรุบๆ ก็พอแล้วจ้ะ อย่าไปเติมน้ำนะ ผัดแห้งๆ คั่วแห้งๆ อาหารเราจะมีรสชาติอร่อย พริกไทยหน่อยเนาะ เส้นร่อนลงไปเลยเด้อจ้ะ วุ้นเส้นนี่แหละ แล้วก็ไปเลย ไม่มีการเติมน้ำ เอาพริกไทยใส่ลงไปผัดหอมเนาะ แต่ที่จริงผัดพวกนี้เนาะต้องมีเซลเลอรี่ใส่เข้าไป มันจะหอมมากเลย แค่นี้ก็หอมเหลือเฟือแล้วจ้ะ หมูหมักแบบนี้เด้อจ้ะ หมักชิ้นใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อเตอนี่เด้อจ้ะ มันถึงจะอร่อยแล้วก็มันสินิ่มนำ ต้นหอมใส่เข้าไป เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แล้วเราก็จะจัดใส่จาน โอเค โอเคจ้า อาหารทุกอย่างผัดลงตัว มันก็จะอร่อยจ้ะ ไม่เรื่องมาก แค่ง่ายๆ เตรียมของให้พร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะทำก็อร่อยเองจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า